หลายคนยังทราบแล้วก็เป็นห่วงกันไม่น้อยนะคะ เมื่อคุณกุ้งสุทธิราชค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าน้องสาวน้องวิ ภิญญ์วดีนะคะ หรือน้องวิรดาวงศ์เทวัญเนี่ยกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง ซึ่งอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วก็รับการรักษาไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวค่ะ ในขณะที่ทางด้านคุณแม่นะคะ ก็ได้โกนหัวบวชเพื่อรอคอยปาฏิหาริย์ค่ะ และล่าสุดนะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะมาเปิดอาการล่าสุดของน้องสาวคุณกุ้งสุทธิราช บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ เริ่มมีหวังแล้วหลังป่วยวิกฤตไม่รู้สึกตัวมา 23 วันค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อ 11 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ทางด้านคุณกุ้งสุทธิราช แล้วก็คุณจิ้งหรีดขาวนะคะ ได้ออกมาแถลงข่าวทั้งน้ำตาค่ะ ถึงอาการป่วยของน้องสาว โดยบอกได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยอาการยังคงน่าเป็นห่วง ในตอนนั้นนะคะ คุณกุ้งสุทธิราชก็ได้กล่าวว่าพบอาการแทรกซ้อนอวัยวะภายในของน้องสาวค่ะ มีหัวใจเต้นผิดปกติต้องทำบอลลูนหัวใจด่วน ไตและปอดเนี่ยติดเชื้อแต่ว่าไม่รุนแรง แต่ที่ห่วงที่สุดก็คืออาการที่สมองผล MRI พบว่าสมองเนี่ยขาดเลือดนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้สึกตัว ต้องดูอาการเนี่ยวันต่อวัน ซึ่งทางด้านคุณกุ้งสุทธิราชก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือนะคะ ว่าวอนปาฏิหาริย์ถึงแม้ว่าจะมีความหวังที่ลิบหลี่ แต่ทั้งคู่นะคะ ก็ยังขอให้น้องสาวเนี่ยมีอาการที่ตอบสนองขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังดี แล้วก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้นะคะ ครอบครัววงเทวัญเนี่ยก็ไม่เคยหมดหวัง ซึ่งไม่ว่านานแค่ไหนนะคะ ก็จะขอรอให้น้องสาวเนี่ยฟื้นขึ้นมารับรู้ว่าทุกคนนั้นรักและก็ห่วงใย ก่อนจะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาจากทุกทิศทุกทางค่ะ และล่าสุดนะคะ เราจะพาทุกท่านค่ะมาเปิดอาการล่าสุดของน้องสาวคุณกุ้งสุทธิราช บอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้เริ่มมีหวังแล้วค่ะ หลังป่วยวิกฤตไม่รู้สึกตัวมา 23 วัน โดยงานนี้นะคะ ทางด้านเพจดังอย่างเพจคนลูกทุ่งนะคะ นั้นก็ได้โพสต์อัปเดตอาการล่าสุดของน้องวิรดาวงศ์เทวัญ หรือน้องสาวคุณกุ้งว่า ผู้บริหารสถานีคนลูกทุ่ง 103 มาเยี่ยมวิรดาวงศ์เทวัญ อัปเดตอาการทิศทางที่ดี ผู้บริหารสถานีลูกทุ่ง 103 ได้เดินทางมาร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัววงเทวัญ หลังจากวิรดาวงศ์เทวัญพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลา 20 กว่าวันแล้ว โดยอาการล่าสุดอวัยวะต่างๆ ยังคงทำงานเป็นปกติ เหลือเพียงเรื่องของสมอง รอทำ MRI เพื่อเช็คเรื่องของสมองที่บวม ส่วนอาการต่างๆเริ่มดีขึ้น โดยกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวัญหวังปาฏิหาริย์ให้น้องสาวฟื้นและได้สติขึ้นมา โดยภาพรวมแล้วเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการรักษาตัวในครั้งนี้ เพจคนลูกทุ่งรวมทั้งแฟนคลับ ร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัววงเทวัญ เพจคนลูกทุ่งรวมทั้งแฟนคลับ ร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัววงเทวัญกันอย่างมากมาย ท้ายที่สุดนะคะ ทีมข่าว TNews บันเทิงก็ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ที่ส่งให้กับครอบครัวของคุณกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวัญ โดยขอให้อาการของน้องวิรดาวงศ์เทวัญนั้น ฟื้นตัวและก็ดีขึ้นในเร็ววันด้วยนะคะ